ขอบคุณที่ยังติดตาม ขอบคุณและที่ยังติดตามชื่นชอบผลงานของวงพวกเรา บ้านใดมักเต้ยบ่เศร้า บ้านใดมักเต้ยบ่เศร้าละมาเถิดมาเอาเราไปแสดงนะทั้งไฟสีแสงดูอลังการ ทั้งไฟสีแสงดูอลังการ มีงานอย่าลืมสั้นเรา มีงานอย่าลืมสั้นเรา มักเตยบ่เศร้าจัดให้บ่เกียง บ่เกียง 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 ระบบแสงสีเสียงฟังแล้วอยากฟ้อน อยากฟ้อน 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 สะอ่อนโอ้มวนมาโนม งานใหญ่งานเล็กงานโต งานใหญ่ละงานเล็กงานโต ติดต่อฮัลโหลแล้วไปเสพไปงาน หรือไปที่สำนักงาน หรือไปที่สำนักงานติดต่อประสานลูกหลานสานเรา ละมาเด้อมาเอาไปลองไปลำ มาเด้อมาเอาละไปลองไปลำ สำนักงานบ่ไกลเด้อป้า สำนักงานบ่ไกลเด้อป้า คันแม่นไผมาสิบอกหม่องอยู่ หม่องอยู่ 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 อำเภอจตุ ร้อยเอ็ด ฝ่ายกำ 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 ให้จำไว้ แม่นจื่อเอาสำนักงานเราต้อนรับทุกท่าน มาติดต่องานไปลำลอง ไปลำลอง